วันนี้คุณทำดีอวดผีแล้วหรือยัง คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราวข่าวดังของหญิงคนหนึ่งที่ถูกสามียิงตายคาอ้อมกอดของแม่ซึ่งปัจจุบันยังมีคนพบเจอดวงวิญญาณของลูกสาววนเวียนอยู่ตรงจุดที่ตาย
เขาก็ยิงลูกสาวแม่นะยิงเอาปืนจ่อเขาแม่ก็ถามว่ามึงยิงลูกกูทำไม
อ่าฮะ แต่ตอนนั้นลูกเสียชีวิตแล้ว
เสียแล้วค่ะ
ในมือในอ้อมกอด
ใช่ค่ะ
ของแม่เลย มีคนเจอดวงวิญญาณของเน่นเนี่ย
คนแถวนั้นเขาเห็นแบบว่ายืนอยู่ตรงที่เขาตายอ่ะจุดที่เขาตายอ่ะ
ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเข้ามานะครับ ว่าลูกกูอยู่ไหน ทำไมเธอไม่ตามพวกเขากลับมา
ครับ
ขนลุกจัง
อืม
เป็นไรลูก
ขนลุก
ขนลุกอะไร
ขนลุกผี
ปฏิบัติการล่าท้าผีเกมท้าผีเกมสุดโหดที่ผีจะเป็นผู้เลือกคุณไปเล่นเกมกับพวกเขาประเดิมด่านต่อไปที่บ้านคนเล่นของห้ามพลาด
ถ้าวิญญาณจะมาปรากฏนะคะ จะมาด้านหลัง
เป็นไรฮะอาร์ตฮะอาร์ตได้รู้สึกอะไรหรือสัมผัสอะไรครับ
เหมือนมีคนเดินข้างหลังเนี่ยครับ ติวาคะพะโทพุทธนะพุทธนางสานุมะวะเท
ถ้าท่องจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าวิญญาณหรือผีเนี่ยจะออกมาปรากฏหรือเปล่านะฮะ
ประสบการณ์ขนหัวลุกของสันประชากรที่ครั้งหนึ่งเคยมีวิญญาณติดตามห้ามพลาด
ก็ค่อยๆหันไป เต็มๆเลยพี่ นั่งมองนอกหน้าต่างเงี้ย รุ่งเช้ามาเขาพาไปที่วัดจะไปเจอพระอยู่รูปหนึ่งเขาทักผมว่าผู้หญิงตามใช่ไหม
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ผมเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยนะครับรักลูกทุกคนนะฮะแล้วก็พยายามที่จะเลี้ยงลูกของตัวเองเนี่ยด้วยสองมือของคุณแม่เนี่ยนะครับให้ลูกเนี่ยเติบโตมาได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากเป็นข่าวใหญ่ในปีที่ผ่านมานะครับแม่ท่านนี้เนี่ยนะครับแทนที่จะใช้มือของท่านเนี่ยนะฮะดูแลลูกเนี่ยให้ดีกลับจะต้องมาอุ้มลูกนะครับ แล้วก็ดูลูกเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยต่อหน้าต่อตา มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขา มีสามีแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะครับปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอเนี่ยทะเลาะกับสามีตัวของคุณแม่เนี่ยก็พาลูกที่ทะเลาะกับสามีเนี่ยนะครับพร้อมกับหลานเนี่ยเพื่อที่จะไปเคลียร์ปัญหากับสามีของเธอพอถึงบ้านปั๊บเนี่ยลูกก็ลงไปแล้วอุ้มหลานไปด้วยนะฮะแม่เนี่ยก็เดินตามมา ไปเจอสามีสามีเนี่ยพอเจอภรรยาตัวเองนะฮะแล้วก็อุ้มลูกของตัวเองอยู่นะครับสามีคว้ามือของภรรยาและเอาปืนเนี่ยยิงสวนเข้าไปที่ภรรยา ภรรยาโดนยิงเสร็จปั๊บแม่เนี่ยวิ่งตามหลังอยู่แล้วเข้าไปอุ้มร่างของลูกไว้นะฮะ ปรากฏสามีเดินเข้ามาแล้วยิงซ้ำขณะที่แม่อุ้มอยู่นะ ยิงซ้ำเข้าไปที่ลูกสาวของตัวเองแล้วหลานอยู่ในมือด้วยแล้วยิงตัวตายเสียชีวิตต่อหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย เรื่องราวค่อนข้างสะเทือนใจมากวันนี้เนี่ยเราจะได้สัมภาษณ์คุณแม่ที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเธอชื่อว่าคุณไนนะฮะ ตั้งใจดูสัมภาษณ์นี้ให้ดีฮะเชิญเลย
โอ้ข่าวนี้ดังมาก ดังมากดังมาก ข่าวดัง สวัสดีครับคุณพี่
คุณนายสวัสดีครับเชิญเลย
สวัสดีครับคุณแม่
คุณนายผมแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่า ไม่ว่าใครจะพูดยังไงมันคงทดแทนความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้จริงๆนะฮะ
ขออนุญาตนะฮะ คุณนายฮะ ลูกสาวคุณนายที่เสียไปเนี่ยน้องชื่ออะไรแล้วก็อุปนิสัยน้องเขาเป็นยังไงอะครับ
ชื่อเนตรนภาสังวิเศษเป็นเด็กร่าเริงค่ะ เข้ากับคนง่าย
อายุของน้องอะแม่เท่าไหร่ครับผม
31ค่ะ
31ใช่ไหมครับผม ชีวิตคู่ของน้องเนตรนะฮะแล้วกับสามีเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ราบรื่นเลยค่ะ
ไม่ดีเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะสามีเขาไม่ทำงานดื่มแต่เหล้า เขาทนมา8 ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันเขาให้โอกาสหลายครั้ง
ครับ ครับ
ที่ให้ผู้ชายกลับเนื้อกลับตัว เพื่อลูก
ครับ
เขามีลูกด้วยกันคนหนึ่งอะ แต่ผู้ชายเขาก็ไม่ยอมทำอะไรเลย เขาก็กินแต่เหล้าเบียร์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็บางทีก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันลูกหลานนี่อายุเท่าไหร่ฮะ
4 ขวบค่ะ
มีคนเดียว
ค่ะ
ผู้ชายขี้หึงไหมฮะ
เขาขี้หึงค่ะ
ขี้หึงด้วยกินเหล้าด้วย
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าลูกสาวของคุณแม่ก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่เลยค่ะ
ไปมีคนอื่นหรืออะไรไม่เลยแต่ว่าเกิดคือจากผู้ชายเนี่ยคือแบบเกเร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคราวนี้
ใช่ค่ะ
ผมอยากให้คุณแม่เล่าเหตุการณ์วันนั้นผมเข้าใจว่ามันสะเทือนใจมากนะครับ อยากให้เล่าละเอียดเลยได้ไหมฮะว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คือวันนั้น แม่ไป งานศพญาติผู้ใหญ่ที่ปราจีนมาแล้วกลับมาประมาณ 2 ทุ่มอ่ะพ่อเขาก็โทรตลอดเวลาเลยว่า พอดีวันนั้นเป็นงานวันเกิดหลานชายอ่ะ พ่อเขาบอกว่าเนี่ยพวกอาเขาจัดงานวันเกิดนะให้เอาลูกมาส่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปถึงที่บ้านที่ตลาดเกียบมาที่เขาจัดงานน่ะ ลูกสาวก็เป่าเค้กให้ลูกเขาอะก็คืออยู่ด้วยกันหมดเนี้ย พอเป่าเสร็จเราก็เดินทางกลับบ้านกลับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วพอประมาณ5 ทุ่มกว่าๆเนี้ยลูกสาวลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า แม่ ไอ้อาร์ตมันถือปืน แล้วเราก็มองไปที่โทรศัพท์เห็นวิดีโอคอลลูกชายเขาน่ะร้องไห้บอกว่าแม่เนตรมารับหนูด้วยหนูจะกลับไปนอนกับแม่เนตร
ครับ
แล้วแม่ก็เลย
ลูก 4 ขวบนี่ลูกชาย
ลูกชายค่ะ
ครับแล้วไงต่อ
แม่ก็เลยวิ่งตามเขาไปด้วยวิ่งตามขึ้นรถไปด้วย แล้วเขาขับรถเร็วมาก แม่ก็ถามว่ามีอะไรป่ะเนตร เขาก็ไม่พูดแต่เขาขับรถด้วยความเร็วอะ พอไปถึงหน้าบ้านก็เห็นหลานชายยืนอยู่
อืม
แล้วก็ผู้ชายนะนั่งอยู่อาร์ตตัวอาร์ตนั่งอยู่ด้วย
ครับ
แล้วพอลูกสาวเปิดประตูลงไปเงี้ย เขาไปอุ้มลูกแล้วก็อาร์ตน่ะกระชากเนตรไป แล้วแม่ก็ลงรถวิ่งไปเงี้ยไปดูไปถาม พอแม่กอดเงี้ย เขาก็ยิงลูกสาวแม่ยิงเอาปืนจ่อเขาแม่ก็ถามว่ามึงยิงลูกกูทำไม แล้วต่อจากนั้นแม่ก็แบบเหมือน สติมันหลุดอะ
คือเขายิงมาก่อนนัดหนึ่งแล้วแม่วิ่งไปรับถูกไหม
เขาฟาดละ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ยิงซ้ำอีกอะ
ใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวแล้วแม่ แสดงว่า คือแม่อุ้มลูกอยู่แล้วก็
ใช่
เสียงปืนก็ดังแล้วซ้ำ บนร่างลูกเงี้ยเหรอ
แม่กอดลูกอยู่
แล้วลูกอะ และหลานอะ
หลานก็อยู่กับมือแม่เขาแม่เขาก็กอดลูกอยู่แม่ก็ฟ้ามืออย่างเงี้ยคือมือนี้อุ้มหลานแล้วมือนี้ก็กอดเขา
แล้วแม่ไม่ช็อกเหรอแม่เคยได้ยินเสียงปืนมาก่อนปะ
คือก็ได้ยินทีหนึ่งอ่ะ
แล้วแม่ช็อกไหม
ก็คือแบบ มันบอกไม่ถูกอะค่ะตอนนั้นอะ
แต่ตอนนั้นลูกเสียชีวิตแล้ว
เสียแล้ว
ในมือในอ้อมกอด
ใช่ค่ะ
ของแม่เลยลูกได้ร้องอะไรไหมได้พูด
ใช่ ไม่พูดเลยค่ะก็แม่ยังเรียกบอกว่าเนตรลืมตาสิเนตรหลับตาทำไม
แสดงว่าตายทันทีเลย
ใช่ค่ะ
วินาทีที่เขายิงลูกสาวแม่หลังจากนั้นเนี่ยเขาทำอะไรต่อครับ
เขายิงลูกสาวแม่แล้วเขาก็ยิงตัวเองอะค่ะ
แม่บาดเจ็บตรงไหนบ้างไหมครับแม่
เป็นแขนข้างซ้ายอะค่ะโดนสะเก็ดระเบิดมันเป็นหัว เนี่ยหัวระเบิดเนี่ย
อ่า
มันโดนสะเก็ดไปแล้วก็มันก็ช้ำแล้วมันก็บวม
คือไม่ได้เข้าเต็มใช่ไหมแม่
ไม่เต็มค่ะมันเฉียดไปเฉย
คือโดนเฉียดยิงไปโดนลูกแต่สะเก็ดโดนแม่
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อืม
สภาพของ ศพลูกคุณแม่เป็นยังไง
เขานอนเหมือนคนนอนหลับ
โดนตรงไหนลูกกระสุนโดนตรงไหน
ที่เห็นเลยคือตรงนี้ค่ะเขายิงตรงนี้เลย
สองนัดปะ
ตรงนี้นัดเดียวค่ะแผลที่ไปโดนคือที่ฟังจากตำรวจน่ะเขาบอกว่ามันทะลุไปอีกข้างหนึ่ง
แสดงว่าแรงมาก
แล้วหลานที่อยู่ใน อ้อมกอดของคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
แล้วหลานเขาเป็นยังไงบ้างครับแม่เขา
เขาก็ได้แต่ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าพ่อใจร้ายพ่ออาร์ตยิงแม่เนตรตายเลือดเต็มเลยอะไรเงี้ย
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้น้องเป็นไงบ้างครับแม่
บางครั้งเขาก็จะพูดแบบนั้นค่ะ
เหรอ
แสดงว่าหลานก็เห็นเลยติดตาเลย
ติดตาค่ะแล้วเขาก็จะขอดูคลิปเงี้ยแบบเหมือนในโทรศัพท์อ่ะ
โอ้ย
เขาพูดมาเงี้ยว่าเหตุเกิดที่ตลาดเกียบนะพ่ออาร์ตยิงแม่เนตรตายอะไรเงี้ยมีเด็ก4 ขวบอยู่ด้วยใช่ค่ะ
เขา ดูคลิปข่าว
เดี๋ยวนะตอนนี้หลานกี่ขวบนะแม่
4 ขวบค่ะ
โอ้ยน้องรู้เรื่องอ่ะ4 ขวบ
และอะไรทำให้เขาตัดสินใจทำอย่างนั้นนะแม่
ลูกสาวบอกเลิก
อ๋อ
อ๋อไปบอกเลิกเขา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะในวันนั้นเหรอฮะแม่
ไม่ใช่เขาบอกเลิกกันมาเป็นเดือนแล้วแต่ผู้ชายก็คือแบบว่า
ไม่ยอม
เขาไม่พูดว่าเขาไม่ยอมเขาได้จะพูดว่าขอโอกาสเขาได้ไหม
อ่า
ลูกสาวก็เลยบอกว่าให้มา8 ปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเขาขอมาอยู่กับลูกอยู่กับแม่เหอะ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจต่อคนเป็นแม่เป็นอย่างมากที่ต้องมาสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวคาอ้อมกอดของตัวเองจากเหตุการณ์ที่ลูกเขยของเธอได้ยิงลูกสาวของเธอและฆ่าตัวตายตาม
โกรธสามีของเนตรไหม
โกรธค่ะ
โกรธไหม
โกรธค่ะ ทำไมเขาต้องฆ่าลูกเรา วิธีอื่นก็มีเยอะแยะ
อืม
แม่จ๋าตั๊กขอถามนิดนึงแม่นะ
ค่ะ
แล้วภาพมันติดตาคุณแม่ไหม
ติดค่ะ ไม่เคยลืมเลยแม่บอกตรงทุกวันนี้แม่ไม่ค่อยได้นอนอะไรอะ
คือนอนหลับคงนอนหลับไม่สนิท
ไม่สนิทเลยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดอย่างไม่มีวันลืมที่ต้องมาประคองร่างอันไร้ลมหายใจของลูกในวินาทีสุดท้าย
มีคนเจอดวงวิญญาณของเนตรไหมฮะ
มีค่ะคนแถวนั้นเขาเห็นแบบว่ายืนอยู่ตรงที่เขาตายอ่ะจุดที่เขาตายอ่ะช่วงเวลาช่วงที่เนตเสียชีวิตพอดีอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปร้องไห้แต่ไม่พูดอะไรได้ยินแต่เสียงร้องไห้ ตอนวันเผาเขาอะพี่สาวแม่น่ะเขาต้องกลับปราจีนกันน่ะแล้วพี่สาวเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะเรียก หลานอีกคนนึงแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อบอกขึ้นรถขึ้นรถไปเงี้ยคนขับรถน่ะเห็นเด็กคนนั้นน่ะ หน้าเป็นเน่ไปด้วย
แม่คิดว่าดวงวิญญาณของลูกเราอะฮะ เขาจะทนทุกข์ทรมานมากไหมครับแม่
อันนี้แม่ก็ไม่ทราบอะค่ะแต่เขาคงจะแบบเขาห่วงลูกเขาอะเขารักลูกเขาแล้วเขาก็ห่วงตัวแม่เนี่ยมาก
ถ้าสมมติว่าตอนนี้น้องอยู่ตรงนี้นะอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรครับ
อยากถามเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาลำบากไหมเขาอยู่ไหน ทำยังไงที่แม่จะส่งเขาขึ้นสวรรค์ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงลูกแม่จะเลี้ยงให้เขาให้ดี
วันนี้คุณแม่มาในรายการอยากให้คนอวดผีช่วยอะไรครับ
อยากช่วยถามว่าลูกได้กลับบ้านยัง เขาอยู่ที่ไหนเขาลำบากไหม แล้วจะให้แม่ทำยังไง ดวงวิญญาณเขาถึงจะไปสงบอะค่ะ
เราขออนุญาตเชิญคุณริวนะครับร่วมพูดคุยกับเราเชิญเลย
ซึ่งก่อนการถ่ายทำรายการในช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี ทางทีมงานได้ให้เพียงวันเดือนปีเกิดของแขกรับเชิญเท่านั้นครับ โดยที่คุณริวยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยและพบเจอกับแขกรับเชิญมาก่อน
จากเลขวันเดือนปีเกิดของแขกรับเชิญทางบ้านคุณทวันรัตน์และคุณวรวรัน คุณทวันรัตน์นั้นหัวใจแตกสลายนะครับจากในวันที่เกิด มีเรื่องร้อนเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว คุณวรวรันนะครับคนนี้ตกเรื่องอารมณ์ มีปากเสียงอาจจะถูกทำร้ายจากคนที่รักด้วยการยิงให้ตายต่อหน้าต่อตาคุณทวันรัตน์นะครับ ขณะนี้ ใช่เธอหรือเปล่าวรวรัน เราถามว่าใช่เธอหรือไม่ ตอนนี้ผมได้ยินแต่เสียงนะครับถามไปก็ไม่ตอบ แต่ที่แปลกใจ ได้ยินเสียงว่า ลูกกูอยู่ไหน ใช่เธอหรือเปล่า ผมจับความรู้สึกไม่ได้แล้วครับ นั่นคือสิ่งที่เห็นครับ
นี่คือสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้จากการอ่านเพียงวันเดือนปีเกิดของแขกรับเชิญเท่านั้นครับซึ่งคุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เรว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
ผมบอกว่าคนที่ชื่อทวรัตน์เนี่ยนะ มีเรื่องที่ต้อง คิดมาก ชีวิตอาจจะต้องต่อสู้ เรื่องลำบากเรื่องเงินทองหรือว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับเกิดเดือนเมษาคือเดือนร้อน18บวก4เท่ากับ22มีเรื่องฝังใจ นะครับบ้านเลขที่ก็เลข2ก็แปลว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัว ผมเลยให้น้ำหนักไปที่วอนวรันนะครับผม คนนี้ตกคำว่ามีปากเสียงนี่ไง5เขาอยู่ในรถ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้น้ำหนักไปว่า
ครับ
วอนวรันเนี้ยน่าจะเสียชีวิตแล้วเกิดปีมะโรงคือความรักแปลว่าตายเพราะความรักหรือตายจากคนรัก สิ่งที่ผมแปลกใจคือตอนที่อ่านชื่อนี้ ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเข้ามานะครับ ว่าลูกกูอยู่ไหน นะครับผม เสร็จแล้วพยายามต่อให้ติดนะฮะแต่ก็ไม่ติดแล้วนะครับเลยรู้ว่าคนนี้ น่าจะเสียชีวิตเพราะคนรัก นะครับแล้วก็คุณทวันรัตน์เนี่ย อาจจะอยู่ในเหตุการณ์เพราะเลข8ของเขาอยู่ในเลขรถด้วยนั่นหมายความว่าเขาน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหรืออยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด เท่านั้นเองครับที่เห็น
เท่านั้นเองฮะ
นอกนั้น ใช่ครับจากตัวเลขฮะ
มันไม่เท่านั้นสิฮะ
ตัวเลขเกี่ยวข้องหมดเลยครับ
ทวรัตน์คือคุณ
เนี่ยฮะ
ทวันรัตน์ค่ะ
ทวรัตน์ใช่ไหมฮะชื่ออะไรนะ
บอนวรันชื่อน้องเนตรค่ะ
น้องเนตรอายุเท่าไหร่นะ
อายุ31ค่ะ
คือ น้องเนตรเนี่ยเป็นลูกของคนนี้ นะครับ
และนี่คือสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ซึ่งดวงวิญญาณยังคงเป็นห่วงว่าลูกชายของเธออยู่ไหนนั่นเองครับ
ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเข้ามานะครับ ว่าลูกกูอยู่ไหน นะครับผม
ซึ่งจากการที่ดวงวิญญาณถามหาลูกชายเราจึงได้เชิญน้องแอลลูกชายของคุณเนตรมาพูดคุยในรายการด้วยซึ่งคุณริวจะสื่อสารอะไรได้หรือไม่
วิญญาณหนูอยู่ไหนเชิญมานี่ด้วยนะลูกนะ แม่อยากคุยกับหนู มาพี่ริวขอนะลูกนะ
ขอทูบด้วยครับ คุณแม่ช่วยเรียกเขาหน่อยครับ
เนตร วิญญาณหนูอยู่ไหนมาหาแม่หน่อยลูก แม่อยากคุยกับหนู
สมมุติว่าตอนนี้แม่ฟังอยู่เนี่ยแอลอยากจะบอกอะไรกับแม่ครับ
หนูอยากบอกให้แม่ต้องคิดหนูอยากบอกให้แม่ไม่ต้องห่วงหนู
โอ้ยลูกเอ้ย
ครับ แล้วถ้าพ่อฟังอยู่ด้วยตอนนี้อยากบอกอะไรกับพ่อ
หนูบอกไปตอนพ่อเผาเลย
บอกว่ายังไง
หนูบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงหนูนะหนูบอกเหมือนไม่ได้เลย บอกเหมือนแม่
ทำไมเธอไม่ตามพวกเขากลับมา
ขนลุกตรง
เป็นไรลูก
ขนลุก
ขนลุกอะไรลูก
ขนลุกผี
ตอนนี้ มีที่หนึ่งครับ มีลักษณะผู้หญิงคนหนึ่งพาผมไปตัวเล็กๆสีผิวเท่ากับเด็กคนนี้ ใช่ไหมลูก
คุณแม่หนูลักษณะเป็นยังไงครับ
ตัวใหญ่ไหม
แม่หนูขอตัวขาวๆหน่อยครับ
ก็เหมือนหนูใช่ไหมครับ แล้วคุณแม่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่เดียว
ไม่ใช่ขนาดนั้น
เดี๋ยวต้องถามคุณยายคุณยาย น้องนี่
แม่เขาอ้วนเหรอ
เขาก็อวบอะค่ะเท่าๆกับคุณยายเนี่ย
โอ้ก็ไม่นะ
โอ้ยอย่างนี้เรียกว่าตัวเล็กครับแม่ ผมเห็นคนที่เหมือนกับที่บอกเมื่อกี้นะฮะ ที่ผมถามว่าทำไมไม่ตามเขามาเพราะว่าในภาพที่เห็นเนี่ยมันเหมือนมีรถวิ่งผ่าน มันเหมือนเป็นถนน แล้วก็ยังอยู่ตรงนั้น แล้วคำที่มันต่อเนื่องกันกับอันนั้นคือ เอาลูกกูคืนมา เขารอคอยว่าเขาณวันนั้นผมไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาลูกคืนหรือว่าเขา ถูกแย่งลูกไปนี้ผมไม่ทราบ
เขาจะไปรับลูกมาค่ะ
อ๋อคือตัวน้องเนี่ยจะไปรับลูกก็คือรับน้องแอล
ใช่ค่ะ ใช่ไปรับน้องแอลกลับค่ะ
อ๋อก็ตรง
ผมเห็นแค่นั้น
อืม
แล้วผมคุยอะไรกับเขาไม่ได้ แค่เห็นว่ายังอยู่ที่นั่น
อ้าว
เหมือนกับภาพสุดท้ายของเขาคือเขาจะเอาหรือถูกแย่งไปนี่ผมไม่ทราบคือจิตเขายังฝังกับคำว่าเอาลูกเขามา
ก็คือจะผลัดกันน่ะคือถ้าพ่อเขาคิดถึงเขาก็จะไปอยู่กับพ่อแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดน้องแอลพ่อเขาไปจัดวันเกิดให้กัน
อืม อ๋อ
แล้วพอตกดึกน่ะ เขาร้องอยากกลับมาอยู่กับแม่จะมานอนกับแม่ ก็คือไปรับกันนะคะ
อืม
ตั้งใจไปรับหลานกลับ
ครับ คือตัวน้องเนตรลูกของคุณแม่จะไปรับน้องแอลกลับ
เก็ต เก็ตละ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็อยู่ตรงจุดเกิดเหตุสิฮะถ้าฟังจากที่พี่ริวพูด
ภาพสุดท้ายที่เขาจดจำคือ เขายังไม่ได้ลูกมา
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงคะเขาถึงจะ
ทีนี้ผมถามนิดนึงครับ ตอนนี้ได้มีการไปเชิญวิญญาณตามปกติแล้วยัง
มีพระไปเชิญแล้วค่ะ
มีครับไปเชิญแล้วแล้วลูกเขาได้ไปด้วยไหม
ค่ะ ตัวน้องแอลไม่ได้ไปด้วยค่ะ
ได้ไป ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเข้ามานะครับ ว่าลูกกูอยู่ไหน นะครับผม เพราะความเป็นแม่จิตสุดท้ายเขายังจำว่าลูกอ่ะยังไม่มากับเขา
แม่จำที่เราไปพระใหญ่กับลุงต้นได้ไหม แม่จำที่เราไปพระใหญ่กับลุงต้นไม่ได้หรอ
ค่ะ ได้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 ลูก
พูดเก่งนะเราอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องให้คุณแม่ถ้าครบกี่วันตามคนความเชื่อที่เราจัดนะอย่างเช่น7วัน100วันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกให้คนตายรับรู้ว่าลูกอ่ะกลับมาอยู่กับครอบครัวแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในการดูแลแล้วเราให้ลูกเขาเป็นคนบอกให้แม่เขาไปสู่สุคติ
และนี่คือสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณของคุณเนตรยังคงเป็นห่วงลูกชายของเธอแม้ในยามที่เธอจากโลกนี้ไปแล้วซึ่งหลังจากคุณนายพาหลานไปเชิญวิญญาณลูกสาวแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติโดยเร็วครับ คนอวดผีสัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวข่าวดังของหญิงคนหนึ่งที่ถูกสามีบีบคอตายคารีสอร์ทแต่ปัจจุบันยังมีคนพบเจอดวงวิญญาณของเธอวนเวียนอยู่
ทางสถานีตำรวจเขาก็เลยโทรมาบอกว่าพี่น้ำเสียแล้วนอนเสียอยู่ที่รีสอร์ทน้ำลายฟูปากแล้วก็เลือดออกหูเขียวทั้งตัวคอช้ำอะไรไปหมดเลยค่ะ ตอนเผาอะค่ะมาเข้าสิงพี่คนหนึ่งแล้วก็ร้องไห้
ริวจิตสัมผัสสื่อสารได้ถึงดวงวิญญาณที่โกรธแค้น
ผมเห็นคนหนึ่งนั่งอยู่ตรง เตียง แล้วเขาก็หันมาแล้วบอกเหมือนฟ้องเราอะเหมือนแบบมันฆ่ากู เขาต้องการให้คนที่ทำร้ายเขาเนี่ยต้องตาย ถ้าไม่ตายมันก็ต้องฆ่าตัวตายให้เหมือนกับที่มันทำไว้